โชคไปทะเล
สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้นะครับช่องน้องโชคครับก็จะพาไปเที่ยวอีกแล้วเวลาตอนนี้นะครับประมาณ
Yeah.
ตี
45 นาที
3:45 นาทีนะครับเรากำลังจะออกจากบุรีรัมย์นะครับเดี๋ยวไปเที่ยวไหนกันนะครับ ตามกันไปครับผม
ワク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 。いらっしゃいませ。ここアーニャの部屋。ここがキッチン。どんなキッチン。アーニャ偉い。アーニャにぴったり。この店すっごい。
ตอนนี้นะครับก็เรามาถึงท่าเรืออ่าวธรรมชาติแล้วนะครับออกมาตอน 4:00 นะครับตอนนี้ก็เวลาประมาณ 9:50 นะครับ ก็ไม่รู้ว่าทันเรือหรือเปล่าน่าจะทันแหละครับ <laughs> ขับมาแบบลุ้นมากๆนะครับเพราะว่าเรือจะออก ตอน 9:45 นะครับแล้วก็อีกรอบนึงก็คือ 10:45 ตอนนี้ก็ คิดว่าน่าจะมาทันแล้วล่ะครับนี่ครับตอนนี้ครับพวกพี่ๆเขาก็ตื่นกันหมดแล้วครับนี่ครับ
ตื่นหมดแล้วดีใจด้วย
น้องโชคก็ตื่นแล้วครับ
บ๊ายบายก่อนบ๊ายบาย
ครับเดี๋ยวไปเจอกันบนเรือไป อันนี้นะครับตอนนี้เราก็ มาสักครึ่งทางแล้วนะครับ ก็ถือว่าเป็นความโชคดีนะครับที่เราขับมาถึงก็ได้ขึ้นเรือเลยนะครับไม่ได้ใช้เวลารอนานนะครับ แล้วก็ค่าโดยสารนะครับก็ทั้งหมดเท่าไหร่นะ450 บาทนะครับนี่ รถ1คันนะครับแล้วก็มีน้องโชคนะครับมีคุณแม่มีผมแล้วก็พี่ชายเขา2คนนะครับ ก็ถือว่า ค่าโดยสาร ไม่แพงนะครับ โอเคครับเดี๋ยวเราไปเจอกันที่ฝั่งเกาะช้างกันไปหาที่พักนะฮะเพราะว่ายังไม่ได้หาที่พักไว้เลยนะครับ ไปกัน ก็สวัสดีครับ หลังจากที่เรามาถึงเกาะช้างนะครับจริงๆมาถึง ตอนประมาณสัก 4:30แล้วนะครับแต่ว่า เราเช็คอินเข้าโรงแรมได้ตอนประมาณ บ่าย 2นะครับเดี๋ยวผมจะพาชมห้องพักก่อนนะครับ นี่ไป นี่นะครับเดี๋ยวพาชมห้องพักก่อนเลยนะครับ ก็เปิดไฟกันชึบ นี่นะครับก็มีตู้เสื้อผ้านะครับแล้วก็ โต๊ะเครื่องแป้งนะครับนี่ก็เป็นโต๊ะกาแฟนะครับมีทีวีตู้เย็นนะครับ แล้วก็เตียงค่อนข้างใหญ่เลยนะครับนี่แล้วก็พาไปดูห้องน้ำอีกนะครับนี่ครับเป็นห้องน้ำนะครับห้องน้ำก็ โห ใช้ได้เลย ใหญ่เลยครับฝักบัวก็โอเคเลยนะครับมีเครื่องทำน้ำอุ่นนะครับ ห้องน้ำก็สวยงามนะครับผมนี่ครับผม แล้วก็ นะครับ มีโซนด้านหลังนะครับให้เราได้นั่งเล่นนะครับนี่เดี๋ยวผมให้ดูโซนด้านหลัง นี่ครับโซนด้านหลังกว้างขวางนะครับ ทีนี้เดี๋ยวผมจะบอกนะครับว่าราคา ที่นี่ห้องนี้นะครับเท่าไหร่คือจริงๆห้องนี้นะครับถ้าผม จำไม่ผิดที่พี่เขาบอกนะครับอยู่ประมาณ 1,200 นะครับแต่ว่า ของผมเนี่ยมันมามีผมมีแฟนมีน้องโชคแล้วก็มีพี่แชมป์แล้วก็พี่โชกุนนะครับรวมเป็น5คน 2,000 มีทอนครับผม ต่อคืนนะครับถามว่าคุ้มไหมคุ้มมากนะครับ 2,000 บาทนะครับมีทอน ที่คลองพร้าวรีสอร์ทนะครับผมไม่ได้อะไรกับเขาเลย ผมโปรโมทให้ฟรีๆเลยเพราะว่าบรรยากาศดีมากๆนะครับเดี๋ยวให้ดูข้างนอกอีกทีนึงนะครับตรงนู้นก็จะเป็นสระ นี่นะครับแล้วก็จะมีห้องใหญ่นะครับ2ห้องแต่ว่าเราเป็นห้องเดียวตรงนี้ก็ใหญ่แล้ว โอ้โหโคตรเจ๋งเจ๋งไหมพี่แชมป์เจ๋งอะ
เจ๋งมากครับผม
นี่ครับผมให้ดูเลยครับแล้วก็บรรยากาศก็โอ้โหดีมากๆนะครับ แล้วเดี๋ยวเย็นๆเดี๋ยวผมจะพาเดินชมรีสอร์ททั้งหมดเลยนะครับว่าบรรยากาศดีขนาดไหน อย่าลืมติดตามไป ครับผมหลังจากที่ผมรีวิวห้องพักไปแล้วนะครับตอนนี้เดี๋ยวผมจะพารีวิวรีสอร์ทคลองพร้าวนะครับ เดี๋ยวพาไปดูกันเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวผมกลับใหม่แป๊บหนึ่งนะครับ ครับผมตรงนี้นะครับก็เป็นห้องที่เรามาพักกันนะครับที่ผมแจ้งราคาไป ในรีวิวห้องนะครับทีนี้ก็เดี๋ยวไปเดินดู อาคาร นี่ครับก็จะมี เป็นอาคารแบบนี้นะครับ แล้วก็ห้องพัก แบบนี้นะครับโซน C นะครับ อันนี้เป็นโซน C นะครับนี่เป็นห้องคู่ครับผมข้างหลังระเบียงจะ เชื่อมถึงกันได้นะครับแล้วก็เดี๋ยว พาเดินไปดูสถานที่ต่างๆต่อครับผม ไป ไปเดินดูกันครับ พาไปดูสระน้ำครับผม ตอนนี้น่าจะ เด็กๆน่าจะเล่นอยู่ที่สระน้ำนะครับ เดี๋ยวไปดูกัน ว่าอยู่ที่สระน้ำหรือเปล่านะครับ นี่ ไม่รู้ว่า พี่แชมป์กับพี่โชกุนอยู่ที่สระน้ำหรือเปล่าครับ เดี๋ยวเดินไปดูกัน นี่ครับสระน้ำ นี่ครับผม ตรงนี้ก็เป็นสระผู้ใหญ่นะครับ นี่บรรยากาศอย่างดีเลย แล้วก็ ตรงนี้น่าจะเป็นสระเด็กนะครับ นี่ ไว้ให้เด็กเล่น เดี๋ยวผมพาเดินไปอีกไปหาพวกพี่แชมป์ พี่โชกุนหายไปไหนไม่รู้ เดี๋ยวไปหากัน นี่ครับผม นี่บรรยากาศอย่างดีเลยครับผม แล้วก็ ติดทะเลตรงนั้นนะครับ ไป นี่ครับผม ตรงนี้ก็เป็นนวด แผนไทยนี่นะครับ นวดแผนไทย แล้วก็ ตรงนี้ก็จะเป็นโซนห้องพักด้านหน้านะครับ ติดทะเล นะครับ แล้วก็ตรงนั้นก็จะเป็นinformation นะครับ เวลาติดต่อ เช็คอินเช็คเอาท์นะครับ ก็ตรงนี้นะครับ ไปเดี๋ยวพาไปเดินดู พี่แชมป์พี่โชกุนอยู่ตรงไหน นี่ครับผม นี่ตรงนี้ก็เป็น information นะครับ แล้วก็จะมีสะพานนี่ครับ ถ่ายรูปได้สวยๆเลยสะพาน ตรงนี้ก็เป็นร้าน ค้านะครับ เปิดตั้งแต่ 8 โมงถึง 4 ทุ่มนะครับ เดี๋ยวไปหาพี่แชมป์ก่อน ตอนนี้นะครับที่รีสอร์ทก็ค่อนข้างใหญ่นะครับ รีสอร์ทของคลองพร้าวนะครับ นู่น ไปเล่นน้ำกันตรงนู้นแล้วนู่น โอ้โห ใช่ไหมนะ แชมป์ วู้ นะครับอยู่นู่น เดี๋ยวลงไปเล่นน้ำกับพวกพี่แชมป์ดีกว่าแล้วเดี๋ยวผมพาไปเดินดูวิวตอนเย็นพระอาทิตย์จะตกอยู่ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเราลงไปเล่นน้ำกับพวกพี่ๆเขาดีกว่านะครับไปกัน
เก็บเปลือกหอยเหรอ
นี่ครับตอนนี้นะครับเราก็พักผ่อนตอน บ่ายๆไปแล้วนะครับตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณ5 โมงเย็นนะครับ 5-6 โมงเย็นก็เลย พาเด็กๆนะครับเดินออกมา ชมบรรยากาศนะครับนี่ครับบรรยากาศเกาะช้าง นะครับอุ๊ย <laughs> นี่ครับผม บรรยากาศเกาะช้างนะครับ ฝั่งคลองพร้าวนะครับ นี่ครับผม นี่ครับผม ไปโชคมาทางนี้เร็วเดินมาต่อเร็วๆไปดูทางนู้นต่อเร็วๆ
ทำไมเปียกคนเดียวอ่ะ
ไม่เป็นไร <laughs> ไป นี่ครับบรรยากาศคลองพร้าวตอนเย็นๆนะครับ ทางฝั่งคลองพร้าว บรรยากาศโคตรดี มา อุ๊ย อุ๊ยใส่รองเท้าไหมเอารองเท้าไหม
ไม่ใส่
ไปนู่นเดิน ไปเดินไปตรงนู้นไป
พ่อจริงแล้วน้ำมันไม่ลึกเลยใช่ไหมพ่อ
ใช่ไม่ลึกเลยเดี๋ยว
เราเดินไปตั้งไกลยังอยู่แค่หัวเข่า
นี่ อุ้ยนี่ไงปะการังนี่ครับมีปะการังด้วยนี่
ซึ่งปะการังโคตรเยอะ
บรรยากาศดีมากๆนะครับนี่ครับคุณแม่โอ้ อะ นี่ครับบรรยากาศครับผมนี่พี่โชกุนครับผม พี่แชมป์ครับเพิ่งตื่นครับผม ไปนี่ครับบรรยากาศ feel นะครับสบายสบาย นะครับเดี๋ยวเราไปเดินเล่นเราจะเดินไปสุดนู่นเลย ไป โอ้ตรงนี้ทรายละเอียดจังเลยดูนะครับนี่ นี่ครับ โอ้โห ตรงนู้นนะครับเป็นเรือ แบบเหมือนแพนะครับไปนั่งเล่น กลางทะเล นะครับ นี่ เดี๋ยวพรุ่งนี้ครับจะมาทำกิจกรรม พายเรือคายักดีกว่า นะครับตอนเช้า เดี๋ยวถ้าจะเป็นยังไงเดี๋ยวไปติดตามกันนะครับตอนนี้ครับบรรยากาศสวยๆเดี๋ยวผมพาเด็กๆเดินเล่นก่อนนะครับ เจอกันพรุ่งนี้เช้าบาย
ワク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 。
らっしゃいませ。ここアーニャの部屋、ここがキッチン。どんなキッチン。アーニャ偉い、アーニャにぴったり。この店すっごい。